สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ดรางวัลใหญ่มาเลย์นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นหลายสูตรหน่อยนะคะ แต่ว่าคำนวณง่ายค่ะ ก็จะเป็นคู่หน้าคูณคู่หลังนะคะ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สอง หลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สอง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สาม และหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งค่ะสูตรที่เราให้นะคะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบของงวดที่ผ่านมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณดูนะคะ ในงวดที่ผ่านมากันเลยค่ะ ก็จะเป็น แปดสิบห้า คูณ สามสิบเก้า นะคะ เท่ากับ สาม สาม หนึ่ง ห้า นะคะ สามสิบเอ็ด คูณ หกสิบสี่ หนึ่ง เก้า แปด สี่ ค่ะ สี่สิบห้า คูณ สี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่ง เก้า สาม ห้า นะคะ เราก็ได้ตัวเลขเดี่ยวมาแล้วนะคะ นั่นคือ ห้า หนึ่ง สาม สี่ เก้า และ แปด นะคะ เราก็ทำการหาตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง เก้า บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ หก แปด บวก เก้า เท่ากับ สิบเจ็ด หนึ่ง บวก เก้า เท่ากับ สิบ หลังจากที่เราได้ทั้งตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรแล้วนะคะ เราก็ทำการจับคู่เป็นเลขเด็ดเลยค่ะ นั่นคือ สาม สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง นะคะ ห้า หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง สาม เจ็ด สาม สี่ สอง ค่ะ และตัวเลขที่เข้านะคะ ในงวดที่ผ่านมานั่นคือ สอง สี่ สอง สาม นะคะ เลข สอง สาม นะคะ ก็เข้าเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณในงวดที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับ ห้าห้าสอง นะคะ ไม่มีหลักพันนะคะ ใส่เลขศูนย์ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ ศูนย์ นะคะ เท่ากับ ศูนย์ สี่สิบแปด คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ และเลขจากสูตรที่เราได้ นั่นคือ ห้า บวก ศูนย์ เท่ากับ ห้า นะคะ ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ถ้าสูตรไหนนะคะ มีตัวเลขซ้ำกันก็ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการจับรางวัลใหญ่กันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด และ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะ และนี่นะคะก็เป็นตัวเลขค่ะที่เราคำนวณมาให้คุณ เลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าสูตรนี้นะคะเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย